ทุกปีก็จะมีทำบุญช่วงเช้าก่อน เมื่อเช้าก็ไปทำบุญที่วัดเลียบมา ซึ่งเป็นวัดที่ผมได้อยู่อาศัยตอนเรียนสวนกุหลาบนะครับ
อือหือ อืม
ก็เป็นวัดที่เราแบบผูกพันมากๆ ก็ไปทำบุญมาถวายสังฆทานกับแฟนคลับนะฮะทำบุญช่วยเอ่อทำนุบำรุงวัดเลียบด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวช่วงบ่ายจะมีจัดมินิคอนเสิร์ตกับแฟนๆที่โรงละครอักษราคิงพาวเวอร์แห่งนี้
อืม อืม อืมเรียกว่าต้น เริ่มวันดีๆมันอิ่มบุญอิ่มใจเนาะ
อิ่มใจมากครับตั้งแต่เมื่อคืนเลยช่วงเที่ยงคืนพ่อกับแม่ไม่ยอมนอนครับรอ Happy Birthday ลูกส่งข้อความมา
เออนั่นนั่น
ส่งข้อความมาอวยพร ส่งมายาวเหยียดตามภาษาคุณครูฮะแม่เป็นครูไงก็ส่งมา
เออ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  เออ
ขอให้ลูกประสบความสำเร็จนะขอให้เจอคู่ครองที่ดี
อืมอืม
คู่ครองที่ดีนี่คืออวยพรมาทุกครั้งนะแต่พอเรามีปุ๊บเนี่ยก็จะกัดฟันตลอด
ย้ำย้ำ เอ
นะฮะก็สมพรปากคุณแม่นะครับ
อ
ก็คุณพ่อคุณแม่ก็ ให้ชีวิตลูกมาสามสิบสองปีแล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับรู้สึกเป็นดีใจมากๆที่ได้เกิดเป็นลูกของคุณพ่อคุณแม่นะครับแล้วก็มี
อือหือ
ข้อความจากแฟนๆที่ส่งมาทางโซเชียลแท็กมาเยอะมากๆตื่นมาก็แบบเออไล่ดูโอ้โหแท็กเป็นแบบเป็นสองสามหน้าเลยครับใน
อืม อือหือ อืม
ใน ไอ จี Instagram แล้วก็ในโซเชียลต่างๆขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ยังรักแล้วก็ support แล้วก็ติดตามให้กำลังใจให้คำอวยพรดีๆมาสำหรับผมเสมอมาครับผม
ก็คือยังอบอุ่นเหมือนเดิม
อบอุ่นเหมือนเดิมครับอุ่นมากวันนี้ก็พอรู้ว่าจะมีจัดงานทุกคนก็ มากนะครับลงกันแน่นก็มากันห้าร้อยประมาณห้าร้อยคนครับ
อืม อืมคงคิดถึงเราแหละเออ
คิดถึงครับคิดถึงเหมือนกันวันนี้ก็เลยอยากจะร้องเพลงให้ทุกคนได้ฟัง
อือหือ
ไม่ได้เจอกันนานหลายคนมาจากต่างจังหวัดอะไรเงี้ยครับ
อืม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 
คิดถึง
มีอะไรเซอร์ไพรส์แฟนๆไหมคะปีนี้
อืม อืม
เซอร์ไพรส์เหรอครับ สุขภาพครับ เพิ่งป่วยเลยครับผม <laughs> แล้วก็เพิ่งหาย
เออเออ
จากอาการป่วยมานะครับก็
อืม
คงจะได้ช่วยกันร้องเพลงในวันนี้มากขึ้นนะฮะแต่ว่าความรู้สึกที่เรามีมันก็คงเซอร์ไพรส์ทุกๆปีครับว่าเราที่ปีที่ผ่านมาเราได้เจออะไรมาบ้างเราก็มาเล่าสู่กันฟังว่า
อือหือ อืม
เฮ้ยคุณเราไม่ได้เจอกันมาสามปีเงี้ยคุณเป็นยังไงบ้างนะครับเราเป็นยังไงบ้างเราโตยังไงบ้าง
เราเรื่องเล่าเยอะเลย
อืม
อะไรนะ
บอกว่าเราเรื่องเล่าเยอะเลย
เรื่องเล่าเยอะมาก
เออ
ครับผมไม่ไม่รู้ว่าจะจบกี่โมงวันนี้คอนเสิร์ตนะครับก็คงจะร้องเพลงไปแล้วก็แบบพูดคุยกันไปกับแฟนๆอะไรเงี้ยครับ
เออ อืมอืมให้ได้หายคิดถึงอืม
ปีนี้เห็นแฟนๆมีโปรเจกต์ให้ด้วยที่ขึ้นจอ
ใช่ครับมีโปรเจกต์ตั้งแต่ จริงๆมีครบตั้งแต่ครบรอบเอ่อสิบสองปีเดอะสตาร์แล้วแล้วก็วันเกิดก็มีโปรเจกต์ที่แบบขึ้นจอ
อืม
แอล อี ดี ที่เอ่อห้างสรรพสินค้านะครับแล้วก็โอ้โหเป็นหารูปเราตั้งแต่ช่วงเด็กๆช่วงทำงานอะไรเงี้ยน่ารักมากครับก็ขอบคุณมากๆถึงแม้ว่ารู้ว่าจะใช้แบบจำนวนเงินแต่ว่าเขาก็แบบช่วยกันนะครับช่วยกันเอ่อทำให้เรารู้สึกแบบเซอร์ไพรส์อะไรเงี้ยครับ
อืม อืมนอกจากพรพ่อแม่ที่แบบอันประเสริฐให้เราแล้ว
ครับ
ของคนของขวัญอะไรยังไงที่เราแบบเล็งเอาไว้ไหมปีนี้
ไม่ได้เล็งเลยครับจริงๆแล้วก็ให้ของขวัญตัวเองมาเรื่อยๆครับไม่ไม่ได้แบบอยากได้ของชิ้นใหญ่ขนาดนั้นเพราะว่าสิ่งของชิ้นใหญ่ๆเนี่ยเราก็
อือหือ
ให้ตัวเองให้ครอบครัวหมดแล้วสร้างบ้านซื้อรถให้ตัวเองซื้อรถให้พ่อแม่ให้น้องชายหมดแล้ว
อืม อือหือ
นะครับที่เหลือก็คงจะเป็นเก็บเงินครับเพราะว่าช่วงสามปีที่ผ่านมาอะไรเงี้ยเราก็คงจะแบบไม่ได้เก็บเงินได้เต็มที่เท่าไหร่ด้วยเรื่องงานด้วยตอนเนี้ยผมว่าพองานงานเริ่มกลับมาเนี่ยก็คงจะโฟกัสในเรื่องของของการเก็บเงินให้ให้มั่นคงมากขึ้นในชีวิตเผื่ออนาคตเราจะไม่แน่นอนนะครับผมเรื่องของสุขภาพเรื่องของ
อืม อืม อืมอืม
คู่ครองอย่างที่แม่บอกอะไรเงี้ยก็ก็เก็บเงินไว้ดีกว่าครับ
อืม แล้วอย่างคู่ครองที่คุณแม่บอกเหรอคะ
อืม
ครับ
มีเลย
โอ้ยังไม่ยังไม่โฟกัสเลยครับยังไม่ได้หาเลยครับตอนนี้คือเรารู้สึกว่าเรา มีความสุขในการทำงานมากๆคือเป็นปีแรกที่ผมรู้สึกว่าพอเราอยู่คนเดียวอ่ะแล้วเรา ให้เวลากับงานเต็มที่อ่ะ เออแล้วมันมีมันมีผลกับงานจริงๆอะครับคืออย่างเมื่อก่อนเนี่ยผมรู้สึกว่าพอเราไปถ่ายละครไปทำงาน
อืม
วันไหนที่มันมีดีบ้างไม่ดีบ้างเราก็อาจจะแบบเฮ้ยวันนี้ไม่ดีไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามีแม่เรามี คนที่เรารักรออยู่ที่บ้านเราก็จะแบบ ชิลบ้างแต่วันเนี้ยพอเรารู้สึกว่าจริงๆมันไม่เกี่ยวกันครับคือการทำงานก็คือแบบมันคือทุกคนมันเห็นงานของเรา
อืม
แล้วมันชัดเจนเร็วมากว่าค่าของคนอยู่ที่ผลของงาน
วางมากขึ้นหรือเปล่าว่าแบบโอเคเราเรื่องงาน
อืมจริงๆ คำปล่อยวางคือปล่อยวางจริงๆมันก็เป็นคำพูดที่แบบ แต่ถามว่าจริงๆได้ไหมบางทีมันก็ ตอบไม่ได้ว่าจริงหรือเปล่าแต่วันนี้พอเรา พอเราเอาใจเราไปโฟกัสกับอะไรอะครับมันมันจะได้อย่างนั้นจริงๆคืออย่างเมื่อก่อนเรา อาจจะมีคนดูแลเราก็ให้เวลากับเขามั่งแต่พอวันนี้พอเราโฟกัสที่งานของเราจริงๆอะเราดูแลสุขภาพเราด้วยวันที่เราไม่ทำงานเราก็แบบดูแลสุขภาพร่างกายเราเข้าฟิตเนสเข้ายิม
อืม เต็มที่อืม
อืม
นะครับออกกำลังกายมันก็มันก็ส่งผลกับเราทุกอย่างเลยนะครับ
อืมไม่
เหงาครับ มันไม่ งานมันเยอะมันเลยไม่เหงา
คือไม่มีคุยเลยเหรอคะกัน
เออ
ไม่มีคุยเลยครับมีแต่แบบเพื่อนๆมีแต่แบบ คนในวงการน้องๆที่ทำงานด้วยกันมาอะไรเงี้ยในแก๊ง
อืม
เดอะสตาร์ด้วยกันหรือว่าแก๊งอย่างอย่างคริสแพรวาอะไรเงี้ยซึ่งเราก็ได้สมาชิกเพื่อนๆพี่น้องเพิ่มขึ้นมาอีก
อืม อืม เออ อืมก็
ชาวเพื่อนมีแนะนำบ้างไหมคะ
มีครับ
อืม
มีแต่ว่า ไม่อยากแบบ คือรอรอรอคนที่ใช่จริงๆดีกว่าก็คุยคุยเป็น
อืม
เดี๋ยวคลิกก็มันคลิกเองอะเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
แต่เบลล่าเขาก็ล่าสุดแบบมี
อืม
อืม
แฟนอันนี้เห็นไหมเราเห็นคอมเมนต์ไหม
อย่าเลยครับ
เออ เราเห็นคอมเมนต์ไหม
อย่าเอาผมไปไปไปข่าวกับคุณเบลล่าเลยครับนะครับผมเกรงใจเขามากเลยครับ
เออ เออเออ
คือผมรู้สึกว่า รูปที่เราลงอ่ะผมลงด้วยความที่
เราปลื้มเขาเนาะอืม
ปลื้มเขาจริงๆอ่ะผมยอมรับเลยผมปลื้มเขาจริงๆ
อืม
ผมไปดูหนังเขาสองรอบนะครับ
อืม
เออ
เพราะว่าเขาเป็นนางเอกที่แบบเออดูตั้งแต่บุพเพสันนิวาสอ่ะแล้วก็โห ผลงานเยอะมากนะครับแล้วก็ไปดูภาพยนตร์ กับครอบครัวกับเพื่อนอะไรเงี้ยเออเขาเป็นผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่แบบทำไมเล่น
อืม
ละครเล่นหนังแล้วน่ามีเสน่ห์จังเลยอะไรเงี้ยแล้วพอได้ทำงานด้วยกันในหมู่สองอะครับ
อืมอืมอืม อืม
เราก็ได้พูดคุยกันช่วงหลังเวทีอะไรเงี้ยแล้วก็ เฮ้ยทำไมเขาไม่เหมือนที่เราคิดเอาไว้คือ ไม่ใช่ไม่ดีนะ
เออเออเออ
มันมีทั้งดีและไม่ดี
เออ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 
เออ
แต่ไอ้ความไม่ดีของเขาอะมันรู้สึกว่า มันกลายเป็นสิ่งที่ดีที่เรารู้สึกว่าเกินสิ่งที่เราคาดคิดไว้อะครับคือตัวเขาคือแบบติดดินมากๆแล้วก็
อ่า อ่า อ่าอ่า
คุยภาษาเดียวกับเราได้
อ่า
เอออันนี้คือสิ่งที่ผมแปลกซึ่งผมคิดว่าคนอย่างผมไม่น่าจะคุยกับเบลล่ารู้เรื่องหรอกปะแต่เขาคุยกับเรารู้เรื่องเว้ย
เออ
เขาก็มาชื่นชมเราอย่างงู้นอย่างนี้อะไรเงี้ย
เออ
อ่า
เราก็เลยแบบเฮ้ยประทับใจว่ะคนนี้แบบชิลดีอ่ะไม่เหมือนกับ
อืม
ภาพลักษณ์ที่เขาเป็นนางเอกแล้วเขาต้อง เป๊ะไหมต้องแบบ
อ่าอืม
ผู้จัดการเข้มไหมอะไรเงี้ยแต่เขาคุยกับเราแบบ
อืม
คุณคุณคุณรู้ไหมว่าคุณแบบ
อ่าเออเออ
โอ้ยขอบคุณมากอะไรเงี้ยแล้วก็คุยกันนิดหน่อยครับแค่แค่คือแค่ในช่วงทำงานเลยในช่วงหลังเวทีแล้วก็เลยแบบเซลฟี่ขอถ่ายรูปแล้วก็ ลงแค่นั้นแหละ
แต่ด้วยแคปชั่นอะไรอย่างงี้ไง
อืม
ครับ
คนเขาก็เลยแบบ
อ๋อผมปลื้มคุณ
เออจีบไหม
อืม
มันจะมีมันจะมี ประโยคนึงที่เราจะชอบคุยกันใน
เออ
ในช่วงคอนเสิร์ตเสมอชอบเล่นกันนะครับว่า ผมชอบคุณอย่างเงี้ยซึ่งอีพี่ก้องห้วยไร่เนี่ยเป็นคนคิดประโยคนี้
อ่า อ่า
ผมชอบคุณซึ่งผมจะพิมพ์คำว่าผมชอบคุณก็ไม่ได้
อ่าอ่า
เออ
หนักกว่านี้อีกผมก็เลยเอาเปลี่ยนว่าผมปลื้มคุณและคำว่าปลื้มมันก็เป็นสิ่งที่เรารู้สึกจริงๆ
เออเออเออ เออ อ่าอ่า
อ่า
ก็เลยพิมพ์คำนั้นออกไป
อ่า อื
แต่ก็ไม่คาดคิดแล้วครับว่า
ม
คนเขาจะเอ่อ
อ่า
ไม่เห็นด้วยขนาดนี้ซึ่งถูกแล้วไม่เห็นด้วยถูกแล้ว
แต่ก็มีคนที่เห็นด้วยที่แบบเอ้ยจีบไหมเลยอะไรอย่างเงี้
ใช่ หลายคนก็ก็เออเชียร์
ย
ไม่ครับไม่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 กล้าจีบครับ
อืม
เป็นพี่เออเป็นเป็นเพื่อนร่วมงานกันครับ
อ
ปลื้มืเขา
มอืม
เราก็เห็นคอมเมนต์ใช่ไหมต่างๆที่มันแบบเข้ามา
เห็นครับอ่านแค่สองบรรทัดแล้วก็ไม่อ่านอีกเลยครับ
<laughs> เฮ้ยทำไมอ่ะ
เพราะว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับบอกว่า เบลล่าหนีไป หนีไปไหนผมไม่ได้วิ่งไปตามเขาไม่ต้องหนีครับผมอยู่ห่างเขาอยู่แล้ว
อืม
นะครับเป็นเพื่อนร่วมงานที่เขา เราเราได้ทำงานกับเขาเราก็มีความสุขแล้วครับดีใจแล้วครับ
อืมอืมอืม
อยากอยากร่วมงานกันอีกไหมเพราะอันนั้นอาจจะแบบ
เออ
อืมอืมอืม
การเจอกันมันแค่ข้างหลังอะเนาะ
เออ
เฮ้ย
อยากร่วมงานมากนะครับอยากร่วมงานมากถ้าเกิดว่ามีใครสนรู้สึกว่าเออ
เออ
เคมีหรือว่าการทำงานเหมาะสมกับชิ้นงานของคุณก็ก็พร้อมเสมอครับผมจะทำงานให้เต็มที่ที่สุดครับ
ค่ะ เอ้ยรอบหน้าจะมีแคปชั่นอย่างนี้อีกไหมคะ
ไม่มีแล้วครับ ผมจะลงคู่แล้วก็บอกว่า แฮ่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 
ไม่กล้าลง
เออไม่ ไม่กล้าลงแล้วตอนนี้
แต่เราก็ไม่ได้ซีเรียสใช่ไหมก็มองเป็นเรื่อง
ครับ
เออ
แบบ
ไม่ซีเรียสเลยครับ ซีเรียสอะไรกับพวกนี้แล้วครับเพราะว่าเรารู้ว่า เราทำอะไรอะครับแล้วก็
อ่า
อืม
แล้วก็เออส่งไปขอโทษเขาด้วยด้วยซ้ำ
อ๋อเหรอ
เออ
เออ อะไรทั้งที่มันเป็นเรื่อง เขาบอกเฮ้ยชิลค่ะอะไรเงี้ย
มันทำให้เวลาที่กันจะลงรูปกับใครหรือแบบ
เออ
ครับ
เออต้อง
โดยเฉพาะ
โพสต์อะไร
คิดไหม
ผู้หญิงอะไร
ยังไงเออ
เพราะเรา
มันจะต้องระวังหรือกลัวไหมอะ
แล้วก็
ตอนนี้ต้องเกรงใจคนอื่นละคือตัวเราอ่ะอาจจะไม่ได้ไม่ได้กลัวคนที่มาโจมตีเราแต่ว่าเราเกรงใจคนที่มาเป็นข่าวกับเรา
อืม
อืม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 
มากกว่า นะครับตรงนี้
อื
อ่า
ม
พูดถึงพี่โตโน่หน่อย
ครับ
ได้ติดตาม
เออ
ยินดีกับพี่
บ้างไหมเมื่อวาน
ภารกิจสำเร็จ
โน่ด้วยครับ
อืม
สำเร็จแล้วคือสิ่งที่เรารู้สึกมากกว่ายินดีแรกคือเรารู้สึกว่าเรา
แล้วอืม
เราหายห่วงนะครับเราเราเห็นพี่ชายเราปลอดภัยขึ้นจากฝั่งได้แล้วก็ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองตั้งใจไว้ตั้งแต่แรกสำเร็จเนี่ยผมก็รู้สึกแบบเออดีใจกับพี่โน่จริงๆแล้วก็ทีมงานเก็บรักทุกคนนะครับที่ได้ทำภารกิจนี้ลุล่วงไปด้วยดีนะครับแล้วก็ดีใจกับยอดบริจาคที่
อืมอืม อืม
อืม
ที่เอ่อทะลุเป้าหมายด้วยที่ตั้งไว้แบบเยอะเลยนะครับก็ขอบคุณแทนพี่โน่ด้วยคนไทยทุกคนที่แบบช่วยกันบริจาคผมก็เป็นหนึ่งในนั้นครับ
อืม อืม อืม
อืม
อืม
ที่ที่อยู่ในเงินบริจาคของพี่โน่ครับ
อืม
อื
แต่อย่างก่อนหน้านี้มันอาจจะมีดราม่าต่างๆอะไรเข้ามา
มอืม
ครับ
เราได้มีพูดคุยให้กำลังใจกับเขาบ้างไหมคะ
ก็ จริงๆผมคุยกันข้างหลังคือแค่เป็นห่วงเฉยๆคุยกันในกลุ่มก็จะมีแบบมีลิศด้วยมีพี่โน่อะไรเงี้ยมีแก๊งแม่แม่เดอะสตาร์ก็บอกว่า
อือหือ
โน่แบบ สู้ๆนะอะไรเงี้ยรู้ว่าแบบรู้ว่าตั้งใจมากนะครับแล้วก็สุขภาพสำคัญนะอะไรเงี้ยซ้อมตั้งแต่ช่วงซ้อมนะที่เขาป่วยอ่ะ
อืม อืม
ก็ส่งไปให้กำลังใจแล้วก็แบบเออ อย่าหักโหมมากนะพี่อะไรเงี้ยคือคือเป็นห่วงสุขภาพสุขภาพมาก่อนอะไรเงี้ยชีวิตเราสำคัญอะไรเงี้ยอืม
อืม อืมเราก็รู้ว่าเขาเครียดใช่ไหม
รู้แหละแต่ว่าพี่เราเป็นคนที่มันเป็นคนอย่างเงี้ยครับ
อืม อ่า
มันเป็นคน มันไม่ค่อยบอกใครครับพี่โน่อะเป็นคนที่ทำอะไรแล้วก็
เออเอออ่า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  เดินหน้าอืมอืม
เดินหน้าไปไปไปสุดของเขาอะครับแล้วเราก็เข้าใจความปรารถนาดีของเขา
อืม อืมอืม
เข้าใจความตั้งใจดีของเขานะครับก็เลย ก็เลยได้แต่ให้กำลังใจ
อ่า
นะครับ
ส่ง
ซึ่งซึ่งผมเองตอนแรกผมก็ตั้งใจจะไปคุยกับลิศด้วยซ้ำว่า
จะไปว่า
จะไปจะไปร่วมด้วยก็ถามวันเวลาอะไรเงี้ยแล้วก็ผม เลยไม่มีโอกาสได้ไปแล้วก็ส่งกำลังใจไปให้แทนแล้วก็ ช่วยบริจาคครับ
โอเค
ไม่
อะไร
เขาแฟนคลับฟังมาว่าเงินที่ที่จากการขายบัตรอ่ะ
อ๋อ
ครับ
เขาจะไปช่วย
จะไปมอบ อ๋อย้ำเออเออย้ำ
อ๋อ
การวันสร้างสุขเขาจะหัก
อ๋อโอเค
ย้ำหน่อย
ค่าใช้จ่าย
ครับผมก็วันนี้นะครับที่เราได้มีโอกาสจัดงานวันเกิดขึ้นมานะครับเราก็จะมี เงินจากการขายบัตรคอนเสิร์ตในวันนี้นะครับซึ่งรายได้จากการ จำหน่ายบัตรวันนี้เนี่ยส่วนหนึ่งก็จะมอบให้กับ
โครงการวันสร้างสุข
โครงการ
วันสร้างสุข
วันสร้างสุขช่วยน้ำท่วมครับที่ทางช่องวันเนี่ยได้ทำโครงการนี้ขึ้นมาเพื่อไปช่วยเหลือบุคคลที่ได้รับภัยพิบัติในช่วงน้ำท่วมในช่วงนี้นะครับผมก็
อือฮึ อืม อืม
ขออนุโมทนาบุญกับแฟนคลับทุกคนด้วยแล้วกันนะครับ
อืมโอเค
โอเค ขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ะขอบคุณนะคะ
ค่ะ
พี่ยังไม่ได้เลิก record เลยก็ กันเองเหลือเกินคุณกันกันเองเหลือเกิน